สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ วันนี้เจตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลงให้ก่อนมือหนึ่งเนาะค่ะ ลงให้ก่อนหนึ่งวันเนาะ ลาวพัฒนา จะเป็นของวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่สิบหก ของไทยก็ออกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ คุณยายใจดีค่ะ วิ่งรูดของคุณยายเขาใจดีเขาค่ะ เขาหกสอง ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเข้าไปหกเนาะ แล้วก็เต็มเต็มค่ะ สองแปดบน สองตัวเนาะ สองตัวบน สองแปด แบบบ่ได้กลับค่ะ คุณยายใจดีเข้าไปของวันที่สิบห้าเนาะค่ะ เป็นมื้อวานนี้เนาะ มีไผใดไผมานบ่เนาะ มี เอฟ ซี ตามคุณยายใจดีบ่เนาะ จับตามองค่ะ จับตามองคุณยายใจดีเนาะ เอฟ ซี มาไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ วันที่สิบเจ็ด เป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ เป็นวันพุธ คุณยายใจดีให้มาแล้วค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คุณยายใจดีลาวพัฒนาค่ะ วันที่สิบเจ็ดเพิ่นวิ่งรูดเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ห้ากับสาม สองตัวสี่หาง ห้าสาม ห้าสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ เบิ้ลจะมีห้าห้ากับสามสามค่ะ สามตัวสามหาง ห้าสามศูนย์ สามห้าสอง สามสามหนึ่ง วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะ ห้ากับสาม สองตัวเน้นสองหาง ห้าสามกับสามหนึ่ง สามตัวหางเดียวค่ะ สามสามหนึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ คลิปนี้เจตาก็จะวางของเซียน มีคุณยายใจดี ดาดาพารวยค่ะ ตาบรรทัด แล้วก็เจ๊อุ๋ยค่ะ อ้าว ชอบของผู้ใดเตรียมเนาะค่ะ เตรียม รับชมรับฟังแล้วก็แคปหน้าจอเนาะค่ะคันเราจะไปต่อเนาะชอบของใครก็จัดของคนนั้นเนาะค่ะ มีสีเสี้ยนคลิปนี้เนาะค่ะ ดาดาพารวยค่ะคนสวยในช่อง เข้าไปอยู่ค่ะของดาดากับบ่ยังบ่ดันได้รุดเนาะค่ะยังเข้าอยู่ค่ะให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะดาดาพารวยคนสวยในช่องเข้าไปวิ่งลูดหกเนาะค่ะของดาดาเข้าไปหกล่างเนาะ แปดสองแปดหกแปดล่างค่ะ มื้อวันที่สิบเจ็ดดาดาพารวยก็ให้มาแล้วค่ะกราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยคนสวยในช่องหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ดาดาพารวยค่ะลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ให้มา วิ่งรูดที่ให้มาสองกับสาม สองสามสามสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะเพิ่นกลับให้พร้อมสามตัวหนึ่งหางศูนย์สองสามสี่ตัวหนึ่งหางหนึ่งศูนย์สองแล้วก็สามค่ะ อ่าชอบกระจัดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไผจะไปต่อกับดาดาพารวยคนสวยในช่องเนาะค่ะ อ่า คนสวย คนสวยดาดาพารวย แคปหน้าจอค่ะไผจะไปต่อกับเพิ่น ลาวพัฒนา วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ เป็นวันที่สิบเจ็ด ชอบกระจัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางมีเขามีรุดเนาะ เป็นเรื่องปกติ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับดาดา แล้วจะไปต่อเป็นของตาบรรทัดเนาะค่ะ ของตาบรรทัด ตาบรรทัดกับเข่าไปวิ่งลูดเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะของตาบรรทัด สองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี ของตาบรรทัดเป็นจังได เอฟ ซี ตาบรรทัด ได้วิ่งได้ลูดน้ำเพิ่นบ่เนาะ เป็นจังไดแน่ ตาบรรทัด เข้าไปหกตัวเดียวเนาะค่ะ เข้าไปสองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปวิ่งลูดเนาะ ยังบ่ทันใดยังบ่ทันตามกับพิจารณาค่ะถ้า เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเนาะค่ะยังบ่ทันได้ติดตามทางช่องของเจตาเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ ฝากกดติดตามค่ะ กดติดตามได้ชอบคลิปนี้เนาะ กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วเนาะ เอฟ ซี เก่าเพิ่นก็ใจดีค่ะ เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจดีดีช่องน้อยๆของเจตามาให้กำลังใจเด้อเจตาว่าซั่นโอ้ยกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เบิ่งทุกคลิปนั่นล่ะว่าซั่นโอ้ยจะแม่นดีใจมีกำลังใจเนาะค่ะ อันผู้วางแนวทางทางช่องก็ได้เนาะพี่น้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันกติชมมาได้เนาะค่ะกะ ติเพื่อก่อเนาะ บอกมาเนาะค่ะ บอกมาพี่น้องปองไป เป็นพี่เป็นน้องกันละค่ะ เอาตาบรรทัดค่ะตาบรรทัด วิ่งลูดค่ะ สามกับเจ็ด สองตัวสี่หางค่ะ สามหนึ่งสามศูนย์เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดสี่เบิ้ลจะมีสามสามเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหางสามเจ็ดสี่เจ็ดสามศูนย์สามเจ็ดห้าค่ะ วันที่สิบเจ็ดลาวพัฒนาเนาะค่ะเป็นวันพุธเจตาลงก่อนหนึ่งวันเนาะค่ะ ลงให้ก่อนหนึ่งวันเนาะ สองทุ่มครึ่งไปรุ่นกันกับตาบรรทัดค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเอาที่เฮาชอบเฮามักเนาะค่ะพี่น้อง เอาที่เฮาชอบเฮามักชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ต่อไปค่ะ เจอุ๋ยของเจอุ๋ยอัน ประวัติเพิ่นเจตาบ่เห็นพี่น้องขออภัยเป็นของวันที่สิบห้านะ เอามาเบิ่งตัวใหม่กันเลยเนาะ วันที่สิบเจ็ดเนาะ วิ่งลูดค่ะ เจ๊อุ๋ยลาวพัฒนาให้หนึ่งกับห้า สองตัวสี่หางหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าศูนย์ค่ะ เบิ้ลจะมีหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า สามตัวสามหางค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้า ห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าศูนย์ วิ่งรูดนี่เพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะหนึ่งกับห้าวงกลมให้เนาะบ่มีร่องวงกลมมา หนึ่งกับห้าทอกันค่ะ สองตัวนี่เน้นหนึ่งหก หนึ่งเก้าค่ะ สามตัว สามตัวเพิ่นให้มานี่ก็เน้นหางเดียวค่ะ ห้า หนึ่งหกค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ถ่ายคลิปของเจตา เอามาจัดให้ก่อนให้ถืกใจ เอฟ ซี เนาะค่ะ ได้แคปหน้าจอเบิ่งใส่กันไว้ ลงก่อนให้หนึ่งวันเด้อค่ะ ตาบรรทัดกับเจ๊อุย ชอบของผู้ใดพิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้น เอฟ ซี อย่าลืมเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาเจ๊ตาลงไปเนาะค่ะ จะได้บ่พลาด จะได้เห็นค่ะ แจ้งเตือนไว้เนาะ จะได้เห็นเลย จะบ่ได้ไปหายากเนาะ จะบ่ได้ไปหายาก แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ เบิ่งใส่กันเจ๊อุยกับตาบรรทัดเนาะค่ะ เบิ่งใส่กัน เจ๊อุยกับคุณยายใจดี แคปหน้าจอแคปหนึ่งได้สองค่ะ แคปหน้าจอไว้ แคปหนึ่งได้สอง จัดให้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีกันเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่สิบหกค่ะ มื้อนี้วันที่สิบหก ให้โชคดี มีชัยกันทุกคน ให้มีความสุขค่ะ แล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้โชคดีกัน เดินทางไปไสก็ให้ขอปลอดภัยค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ